นั่นคนเลยครับ เอาให้เข้ากันเลยนะ โอ้ครับพี่น้อง หมกปลาย้อนครับ หมกหม้อนี้ครับสี่โลครับมื้อนี้วัตถุดิบมื้อนี้นะครับ หมกหมกปลาย้อนครับผมหมกหม้อนะครับ มีข่า หัวหอมกระเทียม ใบมะกรูดครับพริก มื้อนี้บ่ได้ตำนะครับมื้อนี้ใช้สูตรเครื่องปั่นครับ เอามาร่วมกันแล้วก็ปั่นเลยนะครับผม
นี่หรอ
จากนั้นเราก็เอาเครื่องเราเลยครับ ลงไปในเครื่องปั่นเลยครับนี่บ่ต้องตำมื้อนี้ โอ้ครับ เต็มอัดยัดครับเครื่องมื้อนี้เต็มที่ โอ้อ่ะเทเทเท โอเค เอาเครื่องเทศนะครับที่เขาปั่นๆเทลงไป จากนั้นก็ปรุงรสต่อเลยนะครับ เอาน้ำใส่ลงไปครับเอาน้ำ น้ำเปล่า เทลงไป โอเคพอก่อนพอก่อนจากนั้นเอา ปลาแดกใส่ลงไปครับ ปลาแดกแซ่บอีหลี LEE DONG YUT ด้วยครับนี่ ใส่เข้าไปหลาย จากนั้นนำผงมหัศจรรย์นะครับใส่ลงไป ใส่หลายเลยใส่อีกใส่อีก อืม
ใช้เอาดีใบนี้ก็ใช้ได้ใบนี้ ล้างละ
ตามด้วยน้ำปลา โอเคจากนั้นคนคลุกเข้าให้เข้ากันเลย นั่นคนเลยครับ เอาให้เข้ากันเลยนะ หมกหม้อปลาย้อนครับหอมอีหลี เครื่องเทศได้หลาย พอคนเสร็จแล้วเราก็ใส่ผักเลยครับ โอ้โหครับ
ข้าวเหนียวล่ะ
ผ่านมา
หยุด
ครึ่งชั่วโมงสุกพอดีครับ โอ้ครับพี่น้อง หมกปลาย้อนครับ หมกหม้อนี้ครับสี่โลครับมื้อนี้โอ้ยสูตร LEE DONG YUT นี่มันแซ่บขนาดนี้ครับผม เบิ่ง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 อืม